ค่าวฮ่ำเก๊าลาน หนานหลวงมาแล้วเสียงดังแจ้วแจ้วฟังแล้วม่วนใจ เปิดวิทยุถึงใกล้และไกลเฟซบุ๊กส่งไปหลายจองหลายบ้าน สาระธรรมมีตึงดีเสียงท่านจิตใจเบิกบานม่วนล้ำ เออเฮ้ยบ่ได้ฟังวันใดเหมือนกินข้าวบ่ได้กินน้ำ ถึงบ่ม่วนใจหันยามนอน ค่าวฮ่ำธรรมะบ่ละกำสอนฟังกันก่อนนอนสอนใจหนุ่มเฒ่าเจิญฟังกันได้แล้วเจ้า ขอยกมือสิบนิ้ว แทบใต้ไหว้สาพระมหาเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการครูบาอาจารย์จู้ตนจู้องค์ด้วยความเคารพ ขอความผาสุกความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านผู้ฟังที่ฮักทุกคนทุกท่าน สำหรับวันนี้ปีกมาปะกันแล้วเนอรายการค่าวฮ่ำกำบะเก่า ดำเนินรายการโดยเก๊าลานเก๊าหนานหลวงผ่านทางคลื่นสถานีวิทยุท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่คลื่นพระพุทธศาสนาและจริยธรรม เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ออกอากาศณศูนย์เผยแผ่ธรรมะควงวัฒนธรรมข้างหอคำพญาเมืองราย ในการควบคุมอุปถัมภ์ดูแลโดยมูลนิธิพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพ รวมไปถึงท่านผู้ฟังที่ฮักทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับฟังทางสถานีวิทยุท้องถิ่นวิทยุชุมชนว่าจะเป็นเจียงใหม่ลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านเจียงไฮ้แม่ฮ่องสอนอุตรดิตถ์ตาก และที่ติดตามรับฟังทางเพจค่าวฮ่ำเก๊าลานหนานหลวงและ ยูทูบ เก๊าลานหนานหลวงทุกคนทุกท่านเน้อ หลังจากที่เฮาท่านทั้งหลายบ่ได้ยินเสียงกันมา สองสามวัน นั่นก็คือการติดการติดงานควบคุมดูแลละอ่อน <laughs> อันอยู่ในความดูแลห้าสิบกว่าชีวิต บัดโถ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 เอาลูกเปิ้นมาเลี้ยงเอาเมียงเปิ้นมาอมมันยังเหมาะกับเงียบปู่ใส่โด่งเนี่ยท่านผู้ฟังที่ฮักทุกท่าน วันนี้ปิกมาปะกันก็หวังว่าจะเป็นวันที่เฮาท่านทั้งหลายนั้น <coughs> ได้พักผ่อนหย่อนใจ อากาศก็ซ้ำฮ้อน ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันตัว มาฟังค่าวฮ่ำฉบับแรกวันนี้ก่อนเรื่องพญาพรหมโวหาร พญาพรหมโวหารจะเป็นได้เจิญรับฟังได้แล้วงามศาสตร์ศิลป์แผ่นดินยิ่งแล้ว งามกว่าเกล็ดเพชรแก้วเพียบเตียบเทียบเตียมบ่เหมือน งามกำข้าวจ้อยถ้อยคติเตือนยังบ่บิดเบือนรบเลือนหมอดไหม เออเฮ้ยสิบสองเมษาวันตากราบไหว้คู่เหมือนตุงใจจ่อก้าง ตี้ยึดตี้ถือบ่ฮื้อแตกม้างห่วมใจไฟอ้างเดิมทีส่งเสริมเตื่อมกำแนะนำวิถีเตียวทางดีหอยตี้สืบสร้าง เพื่อเป็นกระแสอันจะแพร่กว้างบละตุ้มวางขว้างสัตว์ล้านนาศาสตร์ศิลป์บ่บางบิ่นจัดตกเหลี่ยมลมจกเหี้ยร่มจมสาย ใส่ใจไกลก้อนก่อนจะสูญหายหีดรวงรายเอาใจไฟเฝ้าบ่ใจของจิ้มกินอิ่มแตนเข้าแต่ศักดิ์ศรีเฮาฝากไว้ บ่งบอกอัตตาล้านนาแต่ไทยพระญาผมได้บ่องแนว จิ้งสุกบ่มเนื้อจ้าเจื้อเท่าแถวฮือปอหันแววเนืองแนวข้าวซอย ตึงวันนี้มันรีบเถียวอย่างเร็วนิ้วก้อยเกือบบ่เหลือหอยเจื่องจันคือได้ศึกษาเสาะหาเฟื่อฟันบ่ควรปิดกั้นปัญญากำเครือข้าวจ้อยป้อยอนาถาก็เหมือนล้านนาหน้าตาบิ่นบ้าง ตกแถวแนวกองของมันบ่ล่างบ่เป็นที่หากยินดี บิดเบือนเงื่อนเก้างูนเงาวิถีมรดกมีฮักษาบ่ได้ ยอดวรรณกรรมจะตกต่ำใต้ขาดคนห่วงใยจ่องจัก ค่าวฮ่ำล้านนาแน่อนุรักษ์เป็นของเก่าเกื้อโบราณ ยิ่งเพชรกา ลำ กำพรมโวหารเกินจะประมาณเปรียบวัดแบบบัง ก็เจ้าเมืองยังสรรเสริญยอยืนแต่งตั้ง อยู่ห่มเวียงวังสว่างฮ้อน ชีวิตบั้นบายสบายก่อนย้อนที่นักหน่วงค่อนก็หายไป คนมีความหูถึงอยู่ที่ไหนก็เหมือนโกมไฟส่องใสเป่งแจ้ง บ่ฮ้อนหดหายเหี่ยยายเหือดแห้งเป็นของกินแมงปวกมด ขโมยขโจรคนหายไล่กดลักเอาบ่ได้เมธี อย่างกับข้าวจ้อยพรหมินหลายปีก็หากยังมีกำดีที่ถ้อย ล้างกำหวานย่างตาลศูนย์อ้อยลบลายหอยแตกมั่ง จะตาหนุนเปิ่งบุญเจ้าจ้างเจียงใหม่แก้วกว้างธานี เจ้าประธานยศพรากฏศักดิ์ศรีกวี นั้นมีโวหารแก่นกล้า สร้างวรรณศิลป์แผ่นดินลุ่มล่าเป็นหลักฐานมาบ่งจี้ เทิงตัวจะตายลับหายหลีกลี่ยังเหลือสิ่งที่ดีงาม คือเป็นข้อคิดเอาไว้ติดตามฝากชื่อหรือนามเขตคามแห่งห้อง น้ำพระยาพรหมคงจะยังก้องข้าวจ้อยทำนองม่วนนัก ล้านนาศาสตร์ศิลป์แผ่นดินตี้ฮักเป็นตี้อวดอ้างปงปัน อภิวันเอาไว้เต่าอี้เต่านี้วาดวางลงก่อนแลนายเฮย เนี่ยท่านผู้ฟังที่ฮักท่านพญาพรหมโวหารเนี่ยยังต้องเอาค่าวฮ่ำพญาพรหมโวหารมาออกวันนี้เดี๋ยวจะอู้ฟัง สถาผลมงคลส่งยู มาห่วมกอบกู้ต่อคืบสืบสาน ล้านนาข้าวจ้อยหอยพรหมโวหารแบบเบ้าโบราณเมินนานเก่าเกื้อ มโนในสายใยอุ่นเอื้อวันเป็นเครือจ่องจัก บ่ตอดตุ้มใจหุมไฟฮักกำข้าวซอยซอใหญ่ บ่มฟักเฟือเป็นจ้าเจื้อไข่ล้านนาไทยเอาใจไฟเฝ้า งามพระสาที่มาเก้าเงาซื่อสำเนาก้อนไก่ เหมือนคนสืบคนเหมือนไม้สืบไม้หูหันได้เนืองแนว สืบสายจันเผ่าพันธุ์เจื้อแถวซ่อถึงแววคะกูลงุนเงา ถ้อยสำแดงใจแฝงไฟเฝ้าหัดเหียนเอาหากหู ข้าวพรหมินศาสตร์ศิลป์ขิ้นคู่จวนหลิงลู่ลีลา ฝากแผ่นดินไว้คือได้ศึกษาเพชรล้านนานับก้าบ่น้อย วรรณกรรมรำนำข้าวซ้อยต่างฮีดหอยบ่งจี้ วัฒนธรรมดีงามอย่างนี้สมควรที่ดูแล ถ้อยกระทู้เชิดชูกระแสยาวเป็นแปรสื่อไปต่างหน้า บ่เหี่ยหายตกสายบุญญาปอมปื้นป่าดงดอย ถ้าเจื้องจันต่างปากันถอยบ่พ่อกอยมืดมอยกู้ด้าน เพียบโพไซขาดใบกิ่งก้านตัดบั่นหานหากเก้า บ่เหลืออันใดไปนุนตุ่นเต้าฮีดแบบเบามีมา เหมือนตอกย้ำความอนาถาสะสินล้านนาเพตาบินบ้าง ขาดปัจจัยเอาไว้อวดอ้างตัดนามถมตางเป็นห้าง ขอรักษาบ่ลาไม้มั่งห่วมกันสร้างตางงาม ข้อใดบ่ฮู้ฮืออู้ฮือถามนักแน่นแม่นความตัวตามบาดถ้อย ข้าววาทีมีดีบ่น้อยลองกึดกอยลำปิด ฝางมันแฝงกำสอนแซมสอนข้อคิดฮือคติควรปัญญา ข้าวผมมินนั้นได้หันปัญหาการพระนั้นปราชีวิตเอาไหม สติบ่เหลือลืมเหนือลืมใต้ตอนเจ้าฮือไปซื้อจ้าง ความมัวเมานำเงินคำก็บ่ค้างบ่กึดกว้างไปยาว มืดบอดล้ำหันดำเป็นขาวเรื่องน้ำปลาอาจแยมาต้องการพระนั้นภัยวันเกี่ยวข้องทรัพย์สินเงินทองเสี่ยงซ้ำบาปมาหนุนบุญบ่ช่วยก้ำเหมือนหลงเถื่อนถ้ำปูดอย เออเฮ้ยชีวิตนี้บ่มีไผ่คอยเป็นลักลอยบ่แหลมเต็มตาเต็มแต่ปัญหาใดๆมีไว้คือแก้ปัญญานั่นแลจ่องใจ หูคัดสีของดีเก็บไว้เผื่อวันหน้าได้เปิ่งป่าเออเฮ้ยข้าววาตาเขียนมาเต้าอี้เต้านี้จบวาดวางกรรมก่อนแลนะเฮ้ย <coughs> เนี่ยท่านผู้ฟังที่ฮักท่าน หญาพรมโบหาร เอาแหมฉบับหนึ่งเดี๋ยวเขาก็มาอู้กัน เฮ้ยเฮ้ยมันอย่ามาฮ้อนเตะฮ้อนว่าแล้งก็แล้งเหลียวพ่อปูดอยโอ้เป็นอ่าเป็นฝ้าเป็น ฝุ่นอ่าเป็นมันไม่ใช่เป็นเหมยหมอกหุ้มนะมันเป็นฝ้าหมอกหุ้มนะ แล้งก็แล้งน้ำก็เขียมนักแก่ เรือจะไข่เหมือนไฟเอาฮ้อนตุกมาหลิ่งค้อนขุนข้องเขืองขี่ เฮ้ ยหน้าแล้งปีนี้แล้งกว่ากู้ปีพักแคบพักจีตายเหี่ยวตายแห้งเนอ เนี่ยให้ไถสวนฝนซ้ำมาแกล้งแงนพ่อเจ้าแรงเป่งลึง ซ้ำเตื้อมืดฝนลมซ้ำมาปึ้งไหลเข้าห้อมห้วยโตยลม มืดย่อนโตโจะเกือบปลาดเส้นผมยังมาปิวตัวลมเออมันบะตกหายไปเหี่ยจ้อยก้อย <laughs> มาเงียนพ่อลำไยแก่นเต้าปลายก้อยใจหายจอยวอยอ่อนล้ำ บ่กุ้มก้าปุ๋ยปุดตื่นไม่กำบ่สมใจจำคะเน กำเวนโซนซ้ำตุยมาค่ำเขลำไยสองเอตึ้มมีสักหน่อยเนิมนอนอีนะ <laughs> บ่ได้สตางจะเอาอย่างมาด้อยมานั่งกึดกอยวุ่นว่า <coughs> เงินก็บ่มีหมุนทุนก็มีก้าตุกใจหม่อนค่าจริงหนอ อิดลำปีนี้นี่ทกสอุ่นใจเข้าดอสมาตายแดดหมดเสียง เฮ้ยมาแหล่งอับแหล่งจนแหล่งหมุนแหล่งเมี่ยงบ่มีไผ่เปียงเงี่ยงตุก ฮ้อนแดดแผดเผาอย่างไฟเอาลุกสูมอกหน่วงคอนดวงไทย เมืองบ่มีน้ำลำบากในใจกึดจาอันใดบ่สมไฟอ้าง จาดบาปมาหนุนบุญบ่เข้าข้างชีวิตอับปางกั้งกัด ข่าวทีวีสีหันที่แม่นตัดน้ำไหลเอ่อท่วมวังยมฝนบ่ขาดฟ้าหลังคาปอจมเป็ดอ้ายมาลมจมน้ำตายเสี่ยงเนี่ย ปีนี้ตึงปีบ่มีนกเอี้ยงมาส่งสำเนียงห้องตัก ปีหน้าฟ้าใสน้ำไหลเอ่อนักขอบนเจ้าเดี่ยมสักกำมะ <laughs> ขายได้เงินหอบเต็มกอบเต็มกำจะยกมาตำต้มยำลาบซ่า จิ้นย่างกลางหมูยกจูสู่หน้าขอเจ้าตีมาเตรียมกำ ปีนี้บ่ไหว บ่ไหวลำไยขาดน้ำบ่หูเนี่ยอันใดดี ปีนี้บ่ต้าปีหน้าแหมปีเงินที่เต็มบัญชีจะกินหยังก็ได้เฮา <laughs> ทีนี้อดปะก่อน เหล้าแดงแสงโสมแป้งนมย่างไส้อยากกินอันใดจะยื่นพร้อมไหม ปีนี้ซับจางหนตางลิ่งจ้อมกึดหยังกะกีดก้อมปัญญา อาซิมอาซอตึงบ่ถามหาลำไยไอตาแก่นเต้าปลายก้อย บ่ได้ปะกันเจวันเจอ้อยเจแก้วดำมอยปีนี้ ฝนแรงเหลือเกินเกิน จะก้าวจี้มันสุดเชียงตี้ยื้อเหยิง จะใจไม่เศร้าซ้ำยาวบ่เถิงแม่นฝนบ่เติงอิดใจแต่ค่ะ <laughs> ใครคือมันตกนะท่ะ หวังปึ้งฝนหลวงต่อดวงไปหน้าเฮนางแมวมาช่วยกำ เออเฮ้ยคนบ่มีกินดินบ่มีน้ำฝนบ่กายกำนอนนาย ข้าวบรรยายจบไว้เต่าอีตอนนี้วาดวางกำก่อนแลนายเฮย มันอย่ามาแรงแตะแรงว่า ข้าวฮ่ำฉบับนี้ <coughs> ขอบคุณจัดหนักจากพ่อครูปรีชามโนกนึงได้ส่งมาออกอากาศถึงสามฉบับเอามาออกอากาศเธอมาค่ำยำแรงวันนี้ หวังใจว่า จะได้ผ่อนคลายความร้อนกันพ่องเนาะท่านผู้ฟังที่ฮักนั่นมันแรงแท้ๆนะ ฝนตะว่ามากะลมตกเหียหน่อย หมอกแผ่นดินลายนะมันยังมันลงบังบังบังสะกำดะ มันฮ้อนแล้วก็มันแรงอินดูต้นไม้ต้นตอกดะเฮ้ยเฮ้ยเป็นกำลังใจคือทุกคนทุกท่านเนอ วันนี้ปีกมาปากันท่านผู้ฟังที่ฮักทุกท่าน ยังอย่างต้องเอาค่าวพญาพรหมโวหารมาออกเพราะวันที่สิบสองเมษายนของทุกปี ตั้งแต่เปิ้นก่อตั้งชมรมกวีล้านนามาเปิ้นจัดงานไหว้สาพญาพรหมโวหาร แต่ว่าตั้งแต่โควิดมาจนถึงเก๊าลานหนานหลวงมาเป็นประธานชมรมกวีนี่ จัดบ่ตรงสิบสองเมษาสักปี ร่างคนเก่าคนแก่เปิ้นจะว่าเฮ้ยกาเนาะ <coughs> แต่ก็เป็นหยัง เฮาไหลออกไปเพื่อให้เกิดความสมัครสามัคคีเพื่อเกิดความพร้อม วันนี้วันที่สิบเอ็ดโลวันที่สิบสองวันพุธนี่ปกติกู้ปีลุกตั้งแต่เจนป้อนานคำคงป้อน้อยสิงแก้วมโนเพชรป้ออำนวยกะลำวัดตั้งแต่ยุคป้อครูนันนันไซซักยุคป้อครูศรีวงศ์ป้อก็จัดกันสิบสองเมษายนนะ <laughs> แต่ตั้งแต่โควิดเป็นต้นมาตั้งแต่เก๊าลานหนานหลวงมาเป็นประธานชมรมกวีนี่ จัดได้สิบสองเมษาสักปี <laughs> ปีนี้จะจัดห้าพฤษภา สมโภช แล้วก็สิบสองเมษาวันพุธนี้พญาพรหมโวหาร จะมีอายุได้สองร้อยสามสิบสองปีชาตกาล สองสองสอง สองร้อยสามสิบสองปีชาตกาลพญาพรหมโวหาร มาเดี๋ยวนี้บัดนี้ <coughs> การก่อสร้างอนุสาวรีย์พญาพรหมโวหารสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทาสีเรียบร้อยหมดปูกระเบื้องใหม่หมด <coughs> สิ้นทุนทรัพย์ไปมันเจ๊น้อยๆเป็นสามแสนบุญ เพราะนั้นเราต้องมาตอดผ้าป่าปลดหนี้โดยกันวันที่ห้าพฤษภาคม วันอาทิตย์ที่ห้าพฤษภาคมเราต้องไปปะกันที่ลานอนุสาวรีย์พญาพรหมโวหาร จะจัดงานฉลองสมโภชสองร้อยสามสิบสองปีกวีเอกแห่งล้านนาณวัดสวนดอกผ้ารามหลวงจังหวัดเชียงใหม่ ในงานนี้ ในเบื้องต้น ได้ประชุมหน่วยงานภาครัฐทางวัฒนธรรมจังหวัด ได้จะขอให้เชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่มาเป็นประธานในพิธีในการบวงสรวง อนุสาวรีย์พญาพรหมโวหาร จะเชิญทางท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ มาเป๋น <coughs> ประธานดำเนินก๋านกล่าวรายงานต่อผู้ว่า จะเจิญท่านวัฒนธรรมจังหวัดเจียงใหม่ มาเป๋นผู้มอบโล่ มอบเกียรติบัตรให้กับผู้เข้าร่วมก๋านแข่งขันประกวดค่าวฮ่ำ ประกวดกะโลง ประกวดคัดลายมือตั๋วเมือง อ่า แล้วประกวดซอปื๊นเมือง วันตี้ห้าพฤษภานี่มีตึงซอมีตึงค่าว ยังเต้านั้นยังมีก๋านเสวนาในหัวข้อ ค่าวฮ่ำ ค่าวฮ่ำ กวีล้านนาตั้งแต่อดีตปัจจุบันอนาคตจะเป็นจะใด วิถีค่าว อดีต ปัจจุบันอนาคตมันจะไปในทิศทางใด ในโอกาสนี้ <coughs> ในการเสวนานั้นได้อัญเชิญศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์ ทเนศเจริญเมือง ท่านอาจารย์สนั่นธรรมติ มาเป็นผู้เสวนา และดำเนินรายการโดยอาจารย์ขวัญไซชุลินศรีและเก๊าลานหนานหลวง นั่นเจิญเฮาตั้นทั้งหลายวันที่ห้าพฤษภาไปปะกันที่ลานอนุสาวรีย์วัดสวนดอก ในงานนี้นะครับความเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชรัชมุนี รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าวัดวัดสวนดอกพระรามหลวง เมตตาเป็นประธานดำเนินงาน หาในการที่ สมโภชอนุสาวรีย์พญาพรหมโวหาร เฮาเก๊าลานหนานหลวงในฐานะประธานชมรมกวีล้านนาเชิญชวนทุกคนทุกท่านที่เป็นแฟนคลับ รายการค่าวฮ่ำกำว่าเก่า ไปปะกันที่อนุสาวรีย์พญาพรหมโวหารเนอะ ในงานนี้จะมีการแจกวิทยุเนอะ แจกวิทยุมา <laughs> หายใครได้วิทยุวันอาทิตย์ที่ห้าพฤษภาไปปะกัน เริ่มตั้งแต่เก้าโมงเช้าเป็นต้นไป ซอนี่มีประมาณสิบกู้เนอะ ที่เปิ้นเข้ามาแข่งขันนี่นะ เพราะนั้นเจิญเฮาตั้นทั้งหลายมาพ่อซอด้วยกัน ท่อสิบกู้นี่มันใจน้อยๆนะ การประกวดแข่งขันค่าวฮ่ำก็เหมือนกัน คัดลายมือตัวเมืองก็เหมือนกัน แข่งขันกะโลงล้านนาก็เหมือนกัน เจิญครูบาอาจารย์นักค่าว นักกวีทุกท่านเข้าร่วมแข่งขันโดยพร้อมเพรียงกันเหมือนกันทุกคน วันพรุ่งนี้เป็นวันครบรอบสองร้อยยี่สิบสองปีกวีเอกล้านนา ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดท่านผู้ฟังที่ฮักทุกท่าน มาปีนี้ก็ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชมรมกวีก่อตั้งมาก็เมินนานนักแก่แล้ว สี่สิบกว่าปีเนาะ อ่า สี่สิบกว่าปี เพราะฉะนั้น อ่า เฮาท่านทั้งหลายก็ต้อง <coughs> ช่วยกันต่อลมหายใจ อ่า ในวรรณกรรมพื้นบ้านล้านนา ในการที่เฮาท่านทั้งหลายนั้น ยังเกิดในแผ่นดินล้านนาต้องบ่ฮื้อวรรณกรรม ก็คือค่าวฮ่ำนี้ได้สูญหายไป ต้องช่วยกันนะ อ่าจะต้องช่วยกันตอดผ้าป่าปลดหนี้ สามแสนบาทนี้จ่ายไปแล้วสองแสนยังติดศาลาแหมแสน เพราะฉะนั้น <coughs> ต้องขอความเมตตาจากเฮาท่านทั้งหลายได้ให้หอมด้วยการตอดผ้าป่าปลดหนี้แหมแสน เสาะมาฮื้อได้ละสองแสนแปลงแล้วบละอนุสาวรีย์จะสมโภช วันที่ห้าพฤษภาคมแสนนี้ก็คงจะบักเกินกำลังเฮาตั้นตั้งหลายอันเป็นแฟนครับรายการค่าวฮ่ำกำบะเก่าเก๊าลานหนานหลวงเนอะ อันนี้เป็นการรำลึกนึกถึง พญาพรหมโวหารอันเป็นกวีเอกแห่งล้านนาครบรอบสองร้อยยี่สิบสองปีหวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความเมตตาจากเฮาตั้นตั้งหลายทุกคนทุกท่านเนอะ ย้อนปิกมาท่านผู้ฟังที่ฮักทุกท่านบัดเดี๋ยวนี้สามเณรภาคดูร้อนก็ยัง อยู่ในขั้นตอนการอบรมในการบรรพชาอุปสมบทสามเณรภาคร้อนห้าสิบตน ทีนี้ห้าสิบตนนี้ เขาก็ถามเขาว่า อยากกินหยังพ่อง <coughs> เขาบอกว่าอยากกิน เค เอฟ ซี ปัดโธ่ ห้าสิบคนอยากกิน เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี ถาดละสองร้อยบาทตีละตีว่าถาดสองร้อยห้าสองสิบเป็นเงินอยู่หมื่น โอ้อย่าไปเอาเงินที่ไหนมาเลี้ยงเขานะมื้อเดียวหมื่น เพราะนั้นขอความเมตตาจาก <coughs> อีป้ออีแม่ ท่านผู้ฟังที่ฮักทุกท่าน ถ้าไผใครช่วยให้สามเณรได้กิน เค เอฟ ซี ฮับเป็นเจ้าภาพแหละตนละสองร้อย สองร้อยห้าสิบตนห้าสิบคน ห้าสิบคนก็ได้หมื่นเขาได้กินพอดีเขาใครอยากจะเลี้ยงเขาปีใหม่เนี่ย หวังใจว่าเขาท่านทั้งหลายที่ฟังรายการจะเมตตาลูกพระลูกเณรบวชเฮียนเดี๋ยวนี้สามสิบ แหมเช้านั่นเปิ้นจะไปศึกษาให้จบ ให้จบป หกเหียก่อนอันที่บวชเฮียนนี่ ก็คือเขาจะบวชเฮียนต่อไปละ อ่ามีบวชเฮียนสามสิบเท่าไหร่สามสิบนี่ไปอยู่ไหนเอาไปอยู่วัดศรีสุพรรณสาวป่าย เหลือหั่นเอาอยู่วัดสันทรายเนี่ยไปไหนสักตนยับยับยับเต็มในวัดเนี่ยเพราะนั้น <coughs> หวังใจว่าไอ้ป้อไอ้แม่เฮาท่านทั้งหลายที่เป็นแฟนคลับรายการไผที่ใครร่วมทำบุญกินตานกับเณรบวชเฮียนบวชใหม่ถึงหมดห้าสิบตนใครอยากกิน เค เอฟ ซี วะอ๋อถามว่า ไม่มีเงินจะทำไงอ่ะเอาไก่บ้านเราได้ไหมมาต้มส้มกินไหมกินไม่เป็นอาจารย์วะ <laughs> อ๋ออินโดเขาอยาก เค เอฟ ซี นี่กินเป็นแต่ส้มส้มไก่นี่กินไม่เป็นเลย <laughs> เพราะนั้นช่วยกันเนอะ ตนละสองร้อยมันได้ถ้าสมมุติอ่าเฮาช่วยกันคนหนึ่งช่วยห้าตนเนาะปันแน่มันก็จะบวยหำหน่อยสิบคนก็ได้หมื่นแล้วนะ <laughs> อันนี้หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่า เฮาจะได้บุญด้วยกัน เฮาเลี้ยงเนนเลี้ยงเอาลูกเปิ้นมาเลี้ยงเอาเมียงเปิ้นมาอมลูกจำเป็นได้เลี้ยงให้ดีที่สุดเนาะอ่าวันนี้ที่ได้จัดรายการเพราะว่า เอาไปไว้วัดบ้านบวกบุญ วันนี้ท่านชายขอว่างให้วันได้มีช่องว่างหายใจได้มีอ่าเวลาส่วนตัวเหียสักวัน <coughs> เอ้าถึงวันมันเริ่มได้อยู่ได้ยังเหียเปียะหมดเรื่องอ่ะพาครัวอยู่กับเขานี่ เนี่ยเริ่มได้จัดรายการมันอิด วันนี้เอาไปไว้เอาไปอบรมที่วัดสะอาดกุญชรโดยท่านอาจารย์ อาจารย์เจษฎาญาณเมธีรองผู้อำนวยการโรงเรียน เปิ้นจะเป็นผู้อบรมโลกเรื่องความรู้กับสามเณรวันนี้เราได้โอกาสนี้ได้ถือโอกาสพักผ่อนหลังจากที่ได้ปิกจากธุดงค์มาเอาธุดงค์ไปอ่าปุ้นวัดวาลุการามห้วยทรายอำเภอแม่ริมมาเอ้าอีกมาก็ยมกันหมดอ่ะอ่าพระพี่เลี้ยงก็ยมเฮาก็ยมเหมือนกันหมดอ่ะ <laughs> มันฮ้อนนะเนาะอากาศมันฮ้อนเพราะนั้นจะไปลืมเนอะเขาจะเลี้ยง <coughs> พระเนนเฮาวันที่สิบห้านี่นะสิบห้าเมษายนนี่ละจะเลี้ยง เค เอฟ ซี ละอ่อนสักกำเพราะนั้นขอเนอะเฮาตั้นตั้งหลายที่เป็นแฟนคลับรายการช่วยกันคนเล็กคนน้อยตนละสองร้อยบาทชุดละสองร้อยบาทห้าสิบตนจะเป็นหมื่นคนละห้าร้อยคนสิบคนสาวก็ได้ช่วยกันหาทำบุญหยาดน้ำมากปวงหลงหลายจักสุขสบายจัดนี้จะน่ะวันนี้เวลาหมดหมดเวลาให้แล้วจำเป็นได้นำรายการนี้จากลาท่านผู้ฟังผู้เป็นที่ฮักตั้งหลายประก่อน มีอย่างติดต่อกันดังไหมสำหรับวันนี้ก่อนจากกันกำมาเก่าเป็นคติสอนใจไม่บักแก่นั้นฟังฟันแป่งเสาแหนมว่าเลิงเราจ้างเน่าเมื่อล่าจ้างเน่าเมื่อล่าพิจารณากันก่อยเนอะสำหรับวันนี้ โชคดี มีความสุขรับเป็นสุขตื่นเป็นสุขเหมือนกันจุผู้จุคนเนอะ